สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยววัดหลวงพ่อโสธรนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา ตอนนี้เราเอารถมาจอดที่ตรงข้ามวัดนะครับ จอดรถได้ฟรี ตรงข้ามวัดก็มีลำแก้บนด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะครับ
เดี๋ยวจะซื้ออันไปขายก่อนแล้วเดี๋ยวมา
นี่นะครับ วันนี้ครึ้มฝนแล้ว คิดว่าอีกไม่นานฝนก็น่าจะตกนะครับ วันนี้คนไม่เยอะ วันนี้เราจะเอาบุญมาฝากนะครับเพื่อนๆ ใครที่ติดตามชมก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ ให้โชคให้ดี เดินทางไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นะครับ สาธุสาธุครับ เดี๋ยวเจอกันด้านในนะครับ สวัสดีครับ